วัสดุอุปกรณ์ ลวดทองแดง กระดาษทราย ปืนกาว ตะกั่ว แผ่นทองแดง สายรัด เทปดำ กรรไกร ไม้แกนหรือตะเกียบ ฐานไม้ ฟิวเจอร์บอร์ด ขั้นตอนการทำ วัดและตัดฟิวเจอร์บอร์ดเป็นวงกลม พันลวดทองแดง นำเทปดำมาพันที่ลวดทองแดง จากนั้นยึดลวดทองแดงกับฟิวเจอร์บอร์ดโดยสายรัด นำทำให้ครบทั้งสี่ด้าน บัดกรีปลายลวดทองแดงกับแผ่นทองแดง ยึดโดยตะกั่ว จะได้เป็นดังนี้ เสร็จแล้วเราไปทดลองหมุนกันเลย